สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ สวัสดียามเช้านะคะ นะคู่หูเราก็กลับไปเยี่ยมเยียนบ้านนะคะ มี เอฟ ซี ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่า คู่หูหายไปไหนเนาะน้องแอนนะไม่เงาบอนะคะ อ่านะคะ คู่หูเราก็ตามที่ทุกคนเห็นในคลิปนะคะนะก็คือเอ่อคู่หูเรานะก็ ไปเยี่ยมบ้านนะคะ ที่กกตูมนั่นเองนะคะจ้ะเห็นบอกว่าไปไปหาเห็ดไปหาหน่อไม้อู้นะคะ ดูคลิปเขาน่าจะมีของมาฝากเราอีกแล้วนะคะไปะเช้านี้เราไปทำภารกิจหน้าที่แทนคู่หูเรานะด้วยการเปิดประตูนะคะวางปู่นะคะไปเดี๋ยวเราไปทำภารกิจหน้าที่ที่คู่หูเราได้มอบหมายให้เราในวันนี้นะคะ อืม ไปเลย ไป ดูตอนเช้านะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ไปประตูที่สองต่อไปมาประตูแรกก็ได้ทำการเปิดเรียบร้อยนะคะป๊าดบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ยามเช้า บรรยากาศดีมากเลยดูทุกคนดูธรรมชาติ เสียงนก นั่น ได้ยินเสียงนกมาถึงประตูที่สองแล้วนะคะ เอฟ ซี บรรยากาศยามเช้าปลอดโปร่งแจ่มใสนะคะ วันนี้น่าจะมีแดดนะคะ โอ้ตะวันรับขอบตามาแล้ว ตามต่อไป นะคะท่านผู้ชม ต้นดอกคูณก็กำลังออก กำลังออกเลยนะคะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว กวาดเศษใบไม้ก่อนตรงนี้ เราเห็นกวาด เดี๋ยวเราขอกวาดก่อนเปิดประตูนิดนึงนะคะ เพราะเนื่องจากว่า เราเห็นใบไม้เยอะนะคะ เราก็กวาดล้างก่อน โอเคเรียบร้อย ใบไม้ นะกวาดแล้วก็ดูดีขึ้นเยอะเดี๋ยวเรามาเปิดประตู ที่สามต่อนะโอ้ดูดอกไม้ตรงนี้สวยมากเลย นะคะท่านผู้ชม สวยงามมากนะนี่ ฝัก ดอกดาวเรืองเสี้ยนฝรั่ง อ๋อไม่ใช่ ดอกดาวเรืองฝรั่งเศสโอ้ยพี่น้อง นะดอกคูณนะ เอฟ ซี ดอกคูณก็รอดแล้วนะคะ นะกำลังขึ้นยอดเลย เอฟ ซี ดู นี่นะคะ นี่ขึ้นใหม่ใช้ไรกว่าเดิม นี่ติดแล้วนะ สุดยอดมาก นะดอกคูณสามสายรุ้ง ดอกคูณสายรุ้งนะคะ อ่ะไป เดี๋ยวเราเปิดประตูที่สามกันต่อไป ดอกคูณตรงนี้สวยมากเลย ดอกคูณสายรุ้ง ดอกคูณสามสีสวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี ดู ไปเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูดอกคูณ สายรุ้งนะคะนี่สวยงามมากเลย นี่ค่ะกำลังดอกออกดอกใหม่นะเนี่ย ว้าวว้าวว้าวที่อื่นไม่ดอกนี่ออกดอกตรงนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้า ดาดาก็นำธงมาติดไว้ตรงนี้ นะคะ แล้วก็อีกธงชาติธงหนึ่งก็อยู่ด้านบนโบกสะบัด พริ้วสวัยเราคือประเทศไทยเราคือชาติไทย อย่าให้ใครมารุกรานนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเราทหารทุกนายนะคะปลอดภัยนะคะ ค่ะขอบคุณทหารทุกนายนะคะที่ปกป้อง นะเป็นรั้วของชาติเสียสละ นะคะ ชีวิตเพื่อ ประเทศชาตินะ สดุดีนะคะก็ เอ่อทหาร นะ ทุกท่านที่ยอมพลีชีพเพื่อปกป้องประเทศชาตินะคะ คือเราก็ได้ดูข่าวติดตามข่าวทุกวันเราเห็นธงชาติเรายิ่งคิดถึงเราทหารนะคะทุกคน นี่ก็เป็นนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้าที่วังปูปาริจิตนาคราชนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่มานะคะอ่ะนะมาขอพรก็สามารถขอพรได้เข้ามาด้านในเลยนะคะ อ่าหรือ เอฟ ซี ท่านใดที่ขอพรอยู่ทางไลฟ์สดหรือว่าทาง เอ่อโทรศัพท์มือถือของท่านนะคะก็สามารถขอพรได้นะคะอันนี้เรื่องจริงนะพอดี เอฟ ซี ก็อย่างตัวอย่างอย่างเช่นพี่ป้อมป้อมเนี่ยก็ขอพรทางไลฟ์สดนะคะค่ะก็สามารถขอพรได้นะขอให้เราได้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ จิตนาคราชนะ นะ นะพี่ป้อมป้อมก็ขอสำเร็จมาแล้ว นะก็มี เอฟ ซี หลายท่านเหมือนกันนะที่ขอพรทางไลฟ์สดก็เขาเรียกว่าขอพรสำเร็จนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะวันนี้วันอาทิตย์ที่ วันอาทิตย์ที่สามสิงหาคมนะคะเข้าเดือนวันแม่แล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ เร็วมากเลยนะคะอ่ะใครมีแม่ก็ไปกราบเท้าแม่นะคะจ้ะนะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากผลิตภัณฑ์ ที พี ด้วยนะคะของบริษัทมโนมโฮมทรัพย์จำกัดไม่ว่าจะเป็นเซรั่มสบู่ครีมนะคะแล้วเสื้อองค์พ่อปู่นะแขนสั้นแขนยาวนะใครที่ต้องการเอ่อแก้บนขอพรนะคะก็สามารถติดต่อ เอส แอน ได้นะคะศูนย์ แปด หก สาม แปด หก สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะส่วนเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง สาม แปด หก นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะภารกิจยามเช้าคลิปแรกนะคะก็คือ เปิดประตูแทนคู่หูเสร็จภารกิจแรกแล้วนะคะภารกิจต่อไปคืออะไรติดตามชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะจวด